เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศกยินดีนำเสนอปอเปี๊ยะสดค่ะ สาธิตโดย อาวิจิตราแซ่แจ่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีส่วนประกอบแล้ว เครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็โปรตีนเกษตร อันนี้ต้องเอาไปจี่ในกระทะหรือว่าใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็เต้าหู้เหมือนกันค่ะ ก็ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยก็ไปอิงๆอย่างเงี้ยฮะ เสร็จแล้วก็มาหั่นนะคะ แล้วก็มีปอเปี๊ยะ
แป้ง
แป้งปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็มีต้นหอมค่ะ แครอท แล้วก็แตงกวา เครื่องปรุงนะคะ น้ำจิ้มนะคะ คือมีน้ำมะขามประมาณครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บครึ่งถ้วย แล้วก็มีถั่วลิสง ก็ปั่นให้มันป่นๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแป้งมัน ละลายน้ำ แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยค่ะ ใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะ ก็เท น้ำมะขามลงไปนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าไฟเขาแรงเกินไปคุณก็ยกหม้อขึ้นนะคะ อย่าให้มันไหม้นะคะ ก็ ละลายแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ถั่วลิสง ที่ป่นแล้วนะคะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่แป้งมันลงไปค่อยๆคน ค่อยๆคนนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ ก็เนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
วิธีห่อปอเปี๊ยะนะคะ นี่โปรตีน ก็จี่ไปแล้วค่ะ แล้วก็มีเต้าหู้นะคะหนึ่งเส้น แล้วก็ นี่ค่ะแตงกวานะคะ แล้วก็แครอทนะคะเล็กน้อย แล้วก็มีต้นหอมนะคะ ทำให้เขายื่นออกมาหน่อยนึงจะได้ดูสวยงามค่ะ นะคะ ปอเปี๊ยะห่อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ต้องหั่นเป็นคำๆนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มนี้นะคะ ก็ราดลงไปเลย แล้วก็พริกแดง พริกน้ำส้มนะคะ ตามใจชอบนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปอเปี๊ยะสดมังสวิรัติค่ะ ประโยชน์ของปอเปี๊ยะสดนะคะ ได้โปรตีนจากเต้าหู้กับถั่วงอกค่ะ ส่วนต้นหอมก็ป้องกันหวัดคัดจมูกนะคะ แตงกวาจะมีเอนไซม์ช่วยย่อยโปรตีนค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ